พี่เล่าให้ฟังอ่ะ สมัยพี่เรียนหนังสือนะ เออ เราก็จะมีวันที่ไปรับตำราใช่ไหมแล้วก็ตำราทั้งหมดอ่ะจะเขียนแบบอะไรนะสสทสสวทหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ยังเป็นลักษณะอย่างนั้นอยู่ใช่ป่ะอะไรวววพวออะไรก็ไม่รู้อะสัญลักษณ์ไอชื่อย่อเขาอะที่หมายถึงพวกหน่วยงานของเขาอะนะฮะ ปรากฏว่า สมัยพี่เรียนโรงเรียนพี่อ่ะคือไม่ใช้ตำราพวกนั้นเลยไม่ใช้เลย
ซึ่งในปัจจุบันก็ยังคง
<laughs> ใช่ไหม แล้วก็ โอเคอาจจะมีบางวิชาที่แบบครูเขามีความพยายามว่าอยากจะใช้อ่ะนะฮะ <laughs> แต่ตอนสอนครูเขาก็ไม่ใช้นะแล้วก็ สมมุติว่าทำแบบฝึกหัดใช่ป่ะครูก็จะบอกนักเรียนไปดูหน้าที่62ของหนังสือนะมันมี5ข้อเนี่ยทำมาด้วยอะไรเงี้ยก็คือเขาพยายามจะใช้อ่ะ แต่โดยกิจกรรมปกติคือจะไม่ใช้เลยอืม
มันก็มี ที่แบบว่าเดี๋ยวก็ล่าสุดที่เพิ่มเติมก็มีบ้างที่บอกว่าอ่ะเดี๋ยว เป็นเพิ่มเติมนะแล้วก็เปิดมาแล้วมันแบบบทแบบไม่ยากไม่ยากแต่
อืม
ข้อสอบไม่มีอย่างนั้นเลยข้อสอบยากกว่านั้นประมาณ4 เท่าได้
ถูกเพราะว่าถ้าเอาความยากระดับหนังสือที่เขาแจกอ่ะหรือว่าที่เขาบังคับขายอ่ะ <laughs> นะฮะมันจะทำให้เราสอบไม่ได้เลยอืมมันง่ายไป
แล้วเขา
แล้วมันไม่ได้เรื่องพูดตรง
จะให้เราทำแบบว่าอ่ะแล้วก็เขียนแล้วก็มาส่งนะ
ๆอืม
แล้ว ปัญหาคือ วันนั้น
อืม
วันสุดท้ายที่ไม่ใช่วันสุดท้ายที่จะส่งหรอกวันที่ส่งจะส่งก่อนไม่ได้หรือจะส่งทีหลังอีกวันสองวันก็ได้ แล้วหนูอ่ะยืมของเพื่อนมาด้วยเพื่อที่ว่าจะเช็คว่าที่ตัวเองทำไปถูกหรือเปล่าถ้าไม่ผิดก็จะได้แก้
อืม อืม ทีเนี้ยสมัยที่พี่เป็นนักเรียนน่ะก็20 ปีแล้วมั้ง พี่ก็คิดนะว่าแบบทำไม พ่อแม่เราต้องซื้อหนังสือไอ้พวกเนี้ย <laughs> หนังสือไอ้พวกสัญลักษณ์ไอ้สำนักพิมพ์ตัวย่อเนี่ยของเขาอ่ะ ซื้อก็เป็นหลักร้อยหลักพันนะใช่ไหมเดี๋ยวนี้แพงไหมเดี๋ยวนี้ก็หลักพันป่ะ ทำไมต้องซื้อทุกทุกเทอมทุกปี
ของหนู
เออ
1,900
1,900ใช่ไหมเออทำไมต้องซื้อทุกเทอมทุกปี ทำไมอย่างพี่เป็นพี่ชายคนโตมีน้องอีกสองคนทำไมน้องพี่ยังต้องซื้อในขณะที่เขาห่างจากพี่แค่ไม่กี่ปีก็ใช้หนังสือของพี่ก็ได้ทำไมต้องซื้อ แล้วซื้อมาที่เจ็บใจที่สุดคือซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้
แต่ของ แต่โรงเรียนก็บอกว่าใครมีพี่อายุมากกว่าอะไรก็ได้ก็ใช้ของพี่ก็ได้อะไรเงี้ย
จริงเหรออืม
เขาก็พูดอย่างนี้นะแต่ส่วนใหญ่เวลาแจกเขาก็ ก็ไม่มีเวลาให้เราตัดสินใจเขาจะบอกว่าแจกแล้วก็ติ๊กติ๊กให้หมดเลยแล้วก็เขียนชื่อเราแล้วก็ส่งคืนเลยแล้วก็เราก็ไม่มีเวลาได้ไปเช็คหรอกว่าพี่มัน
เออ นั่นแหละเราก็ มันไม่เหมือนกับพวกชุดพละหรือว่าชุดนักเรียนเนี่ยใช่ป่ะพวกนั้นน่ะโอเคอาจจะบังคับซื้อแต่ว่ามันได้ใส่ได้ใช้ใช่ไหม แต่ไอ้หนังสือพวกเนี้ยคือแบบไม่ได้ใช้อ๋อแล้วพี่เพิ่งรู้นะว่า20ปีที่แล้วเป็นยังไงผ่านมา20ปีก็ยังเป็นอย่างนั้น รู้เปล่าว่าสมัยที่พี่เป็นนักเรียนพี่คิดถึงขั้นว่า นี่มันคือการโกงกันนี่หว่า <laughs> นี่เรารู้สึกถึง สมัยนั้นเลยนะคือตอนที่เราเป็นเด็กมัธยมต้นอ่ะเราก็เริ่มมองแล้วอ่ะว่าแบบ
อืม
ครูพูดหน้าชั้นว่านักเรียนอย่าสูบบุหรี่นะ พอลงจากเสาธงครูก็ไปแอบสูบอยู่หลังเสาธงเอ๊ะทำไมกูเป็นคนสายตาอย่างนี้ <laughs> ช่างสังเกต กระเป๋านักเรียน มันก็ดูแบบมีมาตรฐานก็ใส่หนังสือได้เยอะแต่ทำไมราคามันแพงจัง <laughs> ใบละเกือบพันอะไรเงี้ยทำไมมันแพงจังเออมันต้องมีส่วนต่างนี่พี่คิดสมัยมัธยมต้นนี่พี่คิดถึงขนาดนี้เลยนะหนังสือที่เราไม่ได้ใช้ทำไมเราต้องซื้อมันทุกเทอม
ค่ะ
<laughs> ทำไมน้องน้องเราต้องซื้อ <laughs> ทั้งที่ใช้ของเราได้ อืมเพราะว่าทุกอย่างมันคือการหาเงิน มันคือรายได้ของใครก็ไม่รู้อะ <laughs> ของใครก็ไม่รู้ แล้วโรงเรียนก็คงมีเขาเรียกอะไรส่วนแบ่งใช่ป่ะอืม
ที่ ไอ ไอเรื่องที่มีคนพายิบแล้วครูก็บอกว่ายิบบอกว่าเนี่ย เด็กไม่ต้องใช้ครูอะต้องมาเจอหน้าคนอื่นเขาเลยใช้เอาแล้วนักเรียนไม่เจอหน้าหรอ
<laughs>
คือไม่ใช่แบบแค่แบบบอกว่าก็บอกว่าครูต้องเจอหน้านักเรียนเอาแล้วนักเรียนไม่เจอหน้าครูหรอ
อืม ใช่ไหม
นักเรียนไม่เจอหน้านักเรียนคนอื่น
เพราะฉะนั้นน่ะที่เขาแบบว่ารณรงค์อะไรนะโตไปไม่โกงใช่ไหมต้องสอนจริยธรรมให้นักเรียนนู่นนี่นั่นใช่ป่ะ พี่ว่าการสอนการพูดให้ฟังอ่ะมันไม่ค่อยได้เกิดประโยชน์หรอกสิ่งที่ต้องทำคือคุณน่ะทำให้เขาดูใช่ไหม
ก็ตอนเด็กมันสร้าง
เริ่มจากไอ้สิ่งที่ไม่ได้ใช้มึงลดไปเหอะมึงอยากให้เขาบังคับซื้อ
จริยะ
<laughs> ให้เขาซื้อเฉพาะของที่เขาใช้
ตอนเด็กมันสร้างจริยะไง
ถูกป่ะอืม เนาะ
จริยะที่แบบว่า ทำมาเป็นเหมือนว่ามีเพื่อให้ เพื่อเด็กมีจริยะทำอะไรอย่างนี้เอ้าแต่ไม่อะเวลาเขาถามคำถามก็หันไปถามคนข้างๆว่าตอบอะไร
อืม
มันก็ไม่ได้ช่วยแล้วก็แบบว่าที่ชอบมีบอกว่าห้องนึงต้องออกมา สัปดาห์นึงห้องนึงต้องออกมาแสดงนู่นนี่นั่นนะต้องทำไม่ต้องทำอะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะคนไม่ใช่ทุกคนที่มัน จะมีอะไร
ให้ตอบหรือว่าให้พูดใช่ป่ะ
ให้ไม่ก็แสดงความสามารถพิเศษว่าไม่ใช่ทุกห้องนะที่มันมีความสามารถพิเศษทุกคนใช่ไหม
ถูกไม่ใช่ทุกคนจะมีความสามารถพิเศษ เราอย่ามาวัดว่าคนทุกคนต้องมีความสามารถในการ present หน้าห้องเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ไหม เออบางคนเขาอาจจะพูดไม่เก่งแต่ว่าเขามีความสามารถด้านอื่นใช่ป่ะอาจจะเก่งกีฬาอาจจะ อะไรอ่ะเขียนกลอนเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
อืม
คือเราวัดคนแบบสิ่งเดียวกันน่ะเรามองง่ายๆอย่างประกวดร้องเพลงอะไรเห็นป่ะรายการร้องเพลงมีเป็น10รายการเลยใช่ไหม ทุกรายการคือสภาพเดียวกันหมดคือร้องเพลงแปลว่าคนที่จะเป็นดาราได้ต้องเป็นนักร้องก่อนเหรอ อันนี้แปลกป่ะ <laughs> ใช่ไหมสำหรับประเทศเรามันเป็นอย่างนั้นไง
มันก็มองว่าไม่ใช่เกิดสมมติว่าเขาจนแต่เขาร้องเพลงไม่ได้
เออแต่เขาอาจจะมี ความสามารถที่เขาเป็นนักแสดงได้ดีหรือว่าเป็นดาราได้ดีอะไรเงี้ยแต่เขาแค่ลิ้นไก่สั้นร้องเพลงไม่ได้อย่างเงี้ย <laughs> ใช่ป่ะเออเพียงแต่ว่าเราเอามาตรฐานกลางไปครอบครัวแล้วบอกว่าทุกคนเป็นอย่างนี้นะถึงจะเรียกว่าเด็ก เรียนถึงจะเรียกว่าเด็กดีถึงจะเรียกว่าตั้งใจ <laughs> ต้องได้เกรดสี่นะถึงจะเรียกว่า เป็นลูกที่ดีใช่ไหมเป็นนักเรียนที่ดีใช่ไหมฮะ ผิดหมด ผิดมาแต่20 ปีที่แล้ว ผิดมาตั้งแต่อาจจะ40 ปีที่แล้วรุ่นครูของครู <laughs> อีกทีหนึ่ง ผิดมายันรุ่นน้องเลยแล้วก็คงจะผิดต่อไป ในสมัยก่อนนะ
ก็ที่มันมีคนไปแบบร้องเรียนกระทรวงการศึกษาที่บอกว่า ควรปรับปรุงแบบว่าเนื้อหาการเรียนที่มันแบบว่าเนื้อหาเลยอะ
อืม
เขาบอกว่าบางทีมันเข้ามหาวิทยาลัยที่ตัวเองไม่ได้ก็คือมันหนังสืออะไรเงี้ยที่แบบว่าเข้าหนังสือก็ไม่อยากจะเอามาใช้เรียนเพราะว่ามันง่ายกว่าที่แบบ
เออมันไม่ตรงอ่ะ
ที่คนอยู่แต่พอสอบปุ๊บ
อืม
โอ้โห
ยากชิบหายใช่ไหม
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
<laughs> ไอ้ข้อสอบแพทสามเนี่ย <laughs> ยากมาก
ก็เห็นว่า เขาตอบว่าอะไรรู้ไหม
เอ้ยแพทหนึ่งเดี๋ยวใช่ไหม PAT เลขอ่ะยากมากไม่รู้จะยากไปทำไม
ก็เห็นเขาตอบว่าที่จริงแล้ว มันก็ไม่จำเป็นต้อง ไปทำอะไรตรงนั้นเพราะว่าหลายๆครั้งการที่นักเรียนสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้มันก็มาจากการเรียนพิเศษ
อืมนะ
อ้าว
ตลกไหมเออ แล้วก็ตัวเองก็ไปบีบเขาบอกว่าไม่ให้เด็กเรียนพิเศษโดยการย้ายตารางเรียนแต่ละโรงเรียนมั่วไปหมดเละตุ้มเป๊ะเลย
นี่คือสิ่งที่
<laughs> มีอย่างที่ไหนมาให้เรียนอะไรนะจำนวนเชิงซ้อนก่อน ก่อนเรียนเวกเตอร์ <laughs> ต้องเรียนเวกเตอร์ก่อนเด <laughs> ใช่ไหมเขาย้ายอย่างเงี้ยเพื่อเขาหนีไงหนีไม่ให้เด็กไปเรียนพิเศษแต่ท้ายที่สุดแล้วโรงเรียนสอนพิเศษเขาอ่ะทำไมอ่ะฉันก็สอนเป็นรายวิชาอัดเทปไปเลย <laughs> นักเรียนอยากเรียนอะไรเปิดดู เขาเก่งกว่า <laughs> เก่งกว่ากระทรวงเยอะมากอ่ะอืมใช่ไหมฮะอืม ต้องพัฒนากันอีกเยอะ สมัยพี่เป็นนักเรียนครูพี่ก็บอกว่าเนี่ยครูคาดหวังรุ่นพวกเธอนะว่า จะทำให้มันดีขึ้นนะการศึกษาไทย อ่ะพี่ก็ส่งต่อนะ <laughs> อืม แต่ท้ายที่สุดนะอยากจะพูดคำหนึ่งคือถึงแม้ว่ามันจะห่วยมากหรือว่าถึงแม้ว่ามันจะแบบมองแล้ว แปลกๆใช่ป่ะไม่สนับสนุนให้เรา เติบโตหรือว่าพัฒนาอย่างเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่บนความยุติธรรม
อืม
คือมันเอาสิ่งเนี้ยวัดคนทั้งประเทศในแนวเดียวกัน
อืม
นะครับในแนวเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจเรื่องราวอย่างเงี้ยเรายอมรับได้ว่าเฮ้ยเราเรียนไปเพื่อสอบ เราเรียนไปเพื่อที่เอาความรู้แล้วก็ไปทำให้เขาดูว่าฉันเรียนมาฉันทำได้ใช่ไหมแล้วก็ไปเข้าคณะที่เราอยากที่จะทำอาชีพนั้นๆน่ะ
อืม
นั่นต่างหากคือเป้าหมายนะครับ เพราะนั้นอย่าไปท้อใจกับระบบก็ปล่อยมันเป็นไปเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มานานแล้วฮะ <laughs> แต่ที่พี่ไม่ชอบมากๆคือซื้อมาแต่ไม่ได้ใช้นะพี่เพิ่งรู้ว่าเป็นยันยุคน้องเลย <laughs> ยุคพี่เป็นนะพี่ก็มองดูตาเราห้อยทำไมพ่อแม่เราต้องเสียตังค์เนี่ยเทอมละหลายร้อยบางทีบางเทอมก็เป็นพันอ่ะ
ก็จริง อืมตอนเด็ก
ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ทุกเทอมโดยที่เราไม่ได้ใช้หนังสือพวกนั้นเลย ประมาณนั้นเนาะ
บางอันนะ ก็ยังไม่ได้ ก็แบบมห้าขึ้นมา ก็ไม่ได้จับเลย
ไม่ได้จับเลยฮะหนังสือ
ไม่ ไม่เคยได้ไปแตะไอ้หนังสือที่เขาให้มาเลยที่กระทรวงให้
อืม อืม แถมสมัยก่อนอ่ะสมัยก่อนพี่เอามันไปห่อปกเนี่ยนะเป็นคนรักหนังสือ
ไม่ได้ใช้เลย ถ้าใช่แต่ตอนเด็กยังพอได้ใช้นะพอขึ้นมัธยมมา
เออ เออ ใช่
แต่ เป็นวิชาเลยนะมันไม่ได้ใช่วิชาเรียนหรอกมีแค่วิชาที่ใช้บ่อยที่สุดคือ ภาษาไทย
อืม
วรรณคดีฉากมันต้องใช้
อันนั้นใช้อันนั้นใช้เพราะว่ามันจะอ่านตามหนังสือ
แต่ว่าแต่นั้นที่แทบไม่ได้ใช้เลย
แต่คณิตศาสตร์อะไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าคณิตศาสตร์ในหนังสือง่ายง่ายเกินไป ใช่ไหม ง่ายเกินไปส่วนคณิตศาสตร์ที่เรียนก็ยากเกินไปเหตุผลที่คณิตศาสตร์ที่เรียนยากเกินไปเพราะข้อสอบมันคือโคตรจะยาก
อืม
<laughs> ประมาณนั้นอืม
อืม
นะก็นั่นแหละมันคือความยุติธรรมที่วัดคนทั้งประเทศเราอยู่ในประเทศนี้ก็ทำตามนี้ครับ
อืม
หรือมีแนวโน้มจะย้ายประเทศไหม เขาฮิตกันในช่วงเนี้ยในทวิตเตอร์
คิดว่าจริงๆในประเทศนี้ก็ดีแล้ว
อ๋อดีแล้วนะดีแล้วโอเค
มันไม่ดีที่ประเทศอะไรดีมันไม่ดีที่อย่างอื่น
อ๋อไม่ดีที่คนใช่ไหม แต่น้องฟังพี่นะคน อีก20 ปีเขาตายกันแล้วครับ เนี่ยพี่กล้าพูดเลยอีก20 ปีคนที่ละลานหรือว่าคนที่มีอำนาจ อยู่ตอนเนี้ยเขาก็ตายหมดแล้วหรือถ้าไม่ตายก็คือเป็นไอ้แก่อีแก่กันหมดแล้วฮะเนี่ยพี่กล้าพูดเพราะนี่คือความจริงและอีก40 ปีเนี่ยพี่ก็แก่แล้วเหมือนกัน <laughs> นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่พูดไปก็คือพูดเผื่อตัวเองไปด้วยเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอ่ะเราต้องมีสติเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่แล้วก็ทำแล้วมันเกิดประโยชน์ต่อตัวเราเองยังไงเกิดประโยชน์ต่อครอบครัวเรายังไง
อืม อืม
ถ้าสมมุติเราไปทำงานใช่ไหมอยู่ในที่ทำงานเกิดประโยชน์ต่อที่ทำงานเรายังไง นั่นเองแค่นั้นแหละ
อืม
แล้วเราอยู่ในประเทศท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เราทำเกิดประโยชน์ต่อประเทศยังไง
อืม
นะครับ แค่นั้นแหละ โอเค